ล่าสุด บิ๊กเต่าได้ออกมาตำหนิบิ๊กโจ๊กพร้อมกับพูดเป็นนัยๆว่าถ้ายังไม่หยุดแฉ จะโดนจัดเต็มจนต้องหนีคดีไปต่างประเทศ ผมว่าคนที่จะหนีไปต่างประเทศไม่น่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กนะครับ แต่น่าจะเป็นคนที่ไปซื้อบ้านไว้ที่ต่างประเทศมากกว่าครับ ผมไม่รู้ว่าบิ๊กเต่ารู้ตัวหรือเปล่าว่าที่พูดพูดมานั้น มันเข้าตัวเจ้านายเก่าลูกพี่สุดที่รักของบิ๊กเต่าเต็มๆเลยนะครับ บิ๊กเต่าครับการที่บิ๊กโจ๊กออกมาแฉเพราะต้องการที่จะกำจัดตำรวจชั่วตำรวจเลวทั้งหลายที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวด้วยการเรียกรับส่วยจากเว็บพนันออนไลน์โดยที่ไม่เห็นหัวประชาชนนั้นเป็นการเนรคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บอกตามตรงครับ ว่าผมแปลกใจมากที่ได้ยินบิ๊กเต่าพูดเช่นนั้น เพราะการที่ท่านเป็นตำรวจ เป็นผู้ที่บังคับใช้กฎหมายแต่กลับไม่รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ดีพอที่จะเข้าใจว่าความถูกต้องนั้นต้องมาก่อนความกตัญญูเสมอครับ ด้วยความเคารพนะครับบิ๊กเต่า คนที่เนรคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น คือตัวท่านเองมากกว่ามั้งครับ ไม่ใช่บิ๊กโจ๊ก เพราะการที่ท่านเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ไม่คิดจะหยุดไม่คิดจะดำเนินคดีใดๆปล่อยให้องค์กรของท่าน เต็มไปด้วยตำรวจชั่วที่เรียกรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์ การที่ท่านนิ่งเฉยทั้งๆที่พยานหลักฐานเส้นเงินต่างๆมันก็ชัดเจนยืนยันว่ามีการกระทำความผิดจริงอย่างปฏิเสธไม่ได้นั้นมันคือการเนรคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างแท้จริงครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมบิ๊กเต่าถึงได้ยอมให้ตำรวจเลวไม่กี่คน มาทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสถาบันอันเป็นสัญลักษณ์ของความถูกต้องและความยุติธรรมต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะถ้าท่านรักสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงอย่างที่ท่านบอก ท่านต้องปกป้องเกียรติของสถาบันที่ทำให้ท่านได้มีอาชีพมีเงินเดือนที่ถึงแม้มันจะไม่มากมายนักแต่ก็ทำให้ท่านมีกินมีใช้อยู่ดีมีสุขมียศมีตำแหน่งท่านต้องไม่ปล่อยให้ตำรวจเทาเหล่านี้ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องตกต่ำ ไร้สิ้นความศรัทธาจากประชาชนอย่างที่เป็นอยู่ทุกๆวันนี้ครับ จริงๆแล้วผมมองว่าบิ๊กเต่าเป็นตำรวจน้ำดีคนหนึ่งที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและคนในสังคมให้ดีขึ้นโดยการมุ่งมั่นและตั้งใจจริงที่จะปราบมิจฉาชีพให้หมดสิ้นจากสังคมไทย ดังนั้นท่านต้องไม่เลือกปฏิบัติครับ ถ้าตำรวจทำผิดกฎหมายท่านก็ต้องจับไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้อง หรือแม้แต่ผู้บังคับบัญชาเพราะมันคือความถูกต้องครับ เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ พวกเราถึงได้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่า ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นเป็นคุณสมบัติของความเป็นคนดี และถ้าเราอยากเป็นคนดีจริงๆ เราก็ต้องเลือกทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้มีพระคุณที่ชุบเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็ก ขอให้เราไปฆ่าคน ถ้าเราไม่ทำ ผู้มีพระคุณอาจจะมองว่าเราเนรคุณได้ แต่ตามหลักของพุทธศาสนาแล้ว เราเป็นคนดีคนหนึ่งครับ เพราะเราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ ดังนั้นถ้าบิ๊กเต่าอยากจะเป็นตำรวจที่ดีและเป็นคนดี บิ๊กเต่าควรต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง และนั่นก็คือร่วมมือกับบิ๊กโจ๊กกำจัดตำรวจชั่วที่มีจำนวนไม่กี่คนให้หมดสิ้นไปจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ไม่ใช่ออกมาตำหนิติเตียนบิ๊กโจ๊กอย่างที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ครับ
งั้นผมก็อยากจะเตือนรองโจ๊กนะครับ พวกเรา เป็นตำรวจด้วยกัน อ่าทำงานมารู้อยู่ว่าสิ่งใดที่ควรพูด สิ่งใดที่ไม่ควรพูดนะครับอ่าถ้าถ้าถ้าท่านเนี่ย ไม่พอใจ หรือท่านเห็นอะไรที่ไม่เป็นธรรม ท่านไม่ควรไปยุ่งกับองค์กร ท่านควรที่จะมา กล่าวหาพวกผม หรือ ชุดทำงาน นะเพราะองค์กรไม่เกี่ยว องค์กรมันก็เหมือนเปรียบเสมือนบ้านบ้านของเรา เรามีปัญหาฟ้องร้องกัน คุณก็ต้องมาดำเนินการกับพวกผม ไม่เกี่ยวกับองค์กร เพราะฉะนั้นคุณกล่าวหาองค์กรเนี่ยคุณเผาบ้านตัวเอง นะครับ อ่าคุณเนรคุณกับกับองค์กรตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นองค์กรไม่เกี่ยวข้องเลยองค์กรเป็นเรื่องของการวางระบบเป็นเรื่องของสถาบัน นะครับคุณจะลากเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมว่าผมว่ามันรุนแรงเกินไปผมก็ขอเตือนนะครับอยากจะเตือนท่านอัจฉริยะอย่าเข้าไปยุ่งกับ อ่า อ่าผู้ต้องหาที่กำลังถูกดำเนินคดีนะครับเดี๋ยววันหนึ่ง เมื่อถึง เวลา เมื่อเมื่อมีการชี้มูลเมื่อศาลพิพากษา เดี๋ยวท่านจะโดดเดี่ยว นะครับผมไม่รู้ว่าท่าน รองโจ๊กเนี่ยวันหนึ่งถ้าถ้าถูกดำเนินคดีไป วันหนึ่งจะอยู่ประเทศไทยหรือเปล่า หรือหรือหรือจะไปอยู่ต่างประเทศผมก็ไม่รู้ นะครับผมทายไว้เลยว่า ท่านไม่น่าจะอยู่ประเทศไทยอ่ะ นะ วันนี้ก็อาจจะมาฟาดงวงฟาดงากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ แต่คุณหนีข้อเท็จจริงคุณหนีระบบไม่ได้หรอกเชื่อว่า